แอบส่องบ่าวสาวคลั่งรักบินฮันนีมูนข้ามทวีป ซึ้งใจสามีดูแลดุจไข่ในหิน ยังคงสนุกแฮปปี้กับทริปฮันนีมูนสำหรับคู่รักปอยตรีชฎาและนักธุรกิจหนุ่มทายาทบ้านอาจ้อ โอ๊ค ภัควาหลังแต่งงานเป็นข่าวใหญ่โตสะเทือนวงการไปเมื่อห้าเดือนก่อน ซึ่งตอนนี้คู่รักปอยโอ๊คพักผ่อนสวีทหวานอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมอัปเดตภาพวิวสวยๆ หรือจะเป็นโมเมนต์คู่สุดน่ารักให้แฟนคลับติดตามผ่านไอจีตลอด โดยเฉพาะภาพล่าสุดเล่นเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนกันเพียบกับโมเมนต์ที่หนุ่มโอ๊คคอยดูแลศรีภรรยาคนสวยไม่ห่างงอหลังได้บาดเจ็บเป็นแผลเต็มมือเต็มเข่าแหม ยาใจดีขนาดนี้เชื่อว่าหายเร็วอย่างแน่นอนค่ะ